ดาวอังคาร ดาวเคราะห์เพื่อนบ้านที่ใกล้เราที่สุด ดวงดาวที่เราส่งอุปกรณ์ไปศึกษาเรื่องราวของมันมากที่สุด และมันก็เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่ใช่โลกที่เรารู้จักมันมากที่สุดเช่นกันครับ แต่ถึงเราจะบอกว่าเรารู้จักมันดีที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งปวงเนี่ย แต่เราก็มีอะไรที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับมันอีกมากเลยครับ อย่างคำถามที่เราพยายามหาคำตอบมากที่สุดก็คือ ดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่ จากที่เราสำรวจดาวอังคารจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็มั่นใจแล้วนะครับว่าในอดีตหลายพันล้านปีก่อนเนี่ยดาวอังคารเคยมีน้ำเป็นของเหลวครับ โดยน้ำนี้ก็อยู่ทั่วผิวดาวอังคารเลย มีทั้งแม่น้ำทะเลสาบ หรือแม้แต่มหาสมุทรครับ ไม่ต่างไปจากโลกเลยครับ แต่ในปัจจุบันนี้สนามแม่เหล็กของดาวอังคารได้หายไป ชั้นบรรยากาศได้หายไป น้ำที่มีก็ได้แห้งเหือดหมดครับ กลายเป็นดาวรกร้าง สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ครับ ถ้าในอดีตมันเคยมีน้ำ มันก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในน้ำได้นะครับ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีร่องรอยของพวกมันหลงเหลือให้เราไปค้นพบครับ เรารู้ว่าเมื่อประมาณ สี่พัน จนถึง สามพัน ล้านปีที่แล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารมีน้ำนะครับ และถ้าเทียบกับโลกแล้ว ช่วงเวลานั้นก็เป็นเวลาที่มากเพียงพอ ที่จะให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก พวกจุลินทรีย์ต่างๆ อย่างแบคทีเรีย แล้วก็อาร์เคียได้ครับ แล้วถ้าจุลินทรีย์พวกนี้เคยเกิดขึ้นจริงๆ มันก็อาจจะกระจายตัวอยู่เต็มท้องทะเลและทะเลสาบในสมัยนั้นครับ นาซาก็ได้ส่งยานสำรวจดาวอังคารอย่าง Perseverance เข้าไปสำรวจที่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโบราณที่ Jezero Crater ครับ ถ้าดาวอังคารเคยมีจุลชีพใต้น้ำอยู่ ที่นี่ก็ควรจะมีร่องรอยของพวกมัน แล้ว Perseverance ก็ได้เก็บตัวอย่างดินมากมายบริเวณนั้น รอส่งกลับโลกในภารกิจในอนาคตนะครับ ที่เราจะได้เอามาวิจัยในแลบกันว่า มีร่องรอยของจุลชีพดาวอังคารโบราณอยู่หรือเปล่า แล้ว Rover พวกนี้ครับก็ต้องทำมาจากวัสดุที่แข็งแกร่งแข็งแรงอย่างนิตินอล วัสดุเดียวกันกับที่ทำขาแว่น Ophtus แว่น Ophtus ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือ Hover ทู พอยต์ โอ ครับ ที่ทำมาจากวัสดุที่เรียกว่านิตินอลหรือนิกเกิลผสมไทเทเนียม ที่มีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องการจดจำรูปร่างหรือว่าเป็น Shape Memory Alloy ครับ ที่ไม่ว่าจะถูกบิดงอถูกทับถูกเหยียบ มันก็จะกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ครับ และนิตินอลนี่ก็เป็นหนึ่งในวัสดุที่ NASA เลือกที่จะศึกษา เพื่อเอาไว้ใช้สร้างล้อสำหรับ Rover สำรวจพื้นผิวดาวดวงอื่นในอนาคตครับ แล้วตอนนี้ Ophtus ก็เอามันมาใช้ทำกรอบแว่นครับ ดังนั้นสบายใจหายห่วงได้เรื่องความทนทาน สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus หรือสามารถไปซื้อที่หน้าร้านได้เลยครับ ถ้าอยากเห็นของก่อนอยากลองของก่อนครับ แต่ถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย S O N G S A I ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท และทำให้เขาจ้างผมต่อไปนานๆครับ และในปีนี้นะครับผมก็ได้เข้าชิงรางวัล Best Science Creator Award ซึ่งในรอบชิงนี้มันก็จะมีคะแนนผลโหวตจากเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปช่วยกันโหวตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหวตไว้ในคอมเมนต์ครับ สามารถโหวตได้ทุกวันวันละหนึ่งโหวตจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ครับ แต่ถ้าชอบน้องพลเซซายหรือว่าน้องกรเคทีก็ไปโหวตให้เขาได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณมากๆครับ โอเค กลับสู่เนื้อหากันครับ ที่พูดมาในตอนต้นคลิปทั้งหมดเนี่ยครับเกี่ยวกับการตามหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตโบราณในดาวอังคาร แต่มันเป็นการตามหาสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วครับ เราแค่ต้องการหาร่องรอยหรือว่าซากที่บ่งบอกได้ว่ามันเคยมีอยู่เท่านั้นครับ แต่มันก็มีการค้นพบหนึ่งครับ ที่บ่งบอกเราว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ในเวลานี้ในปัจจุบันนี้ ดาวอังคารอาจจะยังมีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่ครับ นั่นก็คือการค้นพบโมเลกุลของมีเทนบนดาวอังคารครับ ก๊าซมีเทนหรือว่าคาร์บอนเตตระไฮไดรด์หรือสูตรทางเคมีก็คือ CH4 ก็คือคาร์บอนหนึ่งตัวต่อกับไฮโดรเจนสี่ตัว มันเป็นก๊าซที่ไม่มีสี ติดไฟได้ เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ของก๊าซธรรมชาติ แล้วการเกิดขึ้นของก๊าซมีเทนส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตครับ ก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม ก๊าซมีเทนก็เกิดขึ้นจากการที่แบคทีเรียย่อยสลายวัตถุอินทรีย์นะครับ อย่างเช่น ต้นไม้ในหนองน้ำ เวลาที่ต้นไม้ตายลง มันก็จะถูกย่อยสลายใต้น้ำ ก็จะเกิดก๊าซมีเทนขึ้นมาครับ หรือจะเป็นการสลายตัวของอินทรีย์วัตถุในชั้นหินลึกที่ไม่มีออกซิเจน ก็สามารถทำให้เกิดก๊าซมีเทนขึ้นมาได้เช่นกันครับ แล้วก๊าซมีเทนใต้ดินเหล่านี้ก็จะถูกกักเก็บไว้ในชั้นหิน พอชั้นหินเกิดแตกออก มันก็จะปล่อยมีเทนออกมาได้ครับ แล้วพอมนุษย์รู้จักการทำปศุสัตว์ แหล่งกำเนิดก๊าซมีเทนที่มีสัดส่วนเยอะที่สุดเลยก็คือ จากวัวครับ การย่อยอาหารของวัวสามารถสร้างก๊าซมีเทนได้ หรือถ้าพูดให้เจาะจงอีกนิดนึงก็คือ จุลินทรีย์ในกระเพาะของวัว สามารถปล่อยก๊าซมีเทนออกมาจำนวนมากครับ หรืออีกอันนึงก็คือการทำนาครับ การทำนาเนี่ยก็จะทำให้เกิดการย่อยสลายของพืชใต้น้ำ ซึ่งก็ทำให้เกิดก๊าซมีเทนขึ้นมาได้มากมายเช่นกันครับ แล้วพอเราเข้าสู่ช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงอย่างถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็จะทำให้เกิดก๊าซมีเทนได้เช่นกันครับ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หรือว่าหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมาเนี่ยครับ ปริมาณของก๊าซมีเทนในชั้นบรรยากาศเนี่ยก็ได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และมันก็เป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกด้วย แต่สำหรับเรื่องโลกร้อนเนี่ยเอาไว้เราไปพูดในคลิปอื่นนะครับ ในคลิปนี้เราแค่อยากจะบอกว่าการเกิดก๊าซมีเทนกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบตอนที่มีชีวิตหรือว่าตอนที่ตายไปแล้วครับ มันจะมีน้อยมากๆที่จะเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นการระเบิดของภูเขาไฟ หรือการทำปฏิกิริยาของหินบางชนิดกับน้ำครับ ที่สามารถทำให้เกิดก๊าซมีเทนได้เช่นกัน แต่มันก็น้อยมากๆครับ ถ้าเทียบกับสัดส่วนมีเทนทั้งหมดที่มีบนโลกครับ ก๊าซมีเทนก็เลยเป็นหนึ่งใน Bio Marker ที่สำคัญ เวลาเราสำรวจดาวดวงอื่นครับ ว่าถ้าดาวดวงไหนมีก๊าซมีเทน ก็เป็นไปได้ว่าที่นั่นอาจจะมีสิ่งมีชีวิตแบบ carbon base อาศัยอยู่ครับ แต่จริงๆแล้วนอกจากโลกกับดาวอังคารเนี่ยเราก็พบโมเลกุลของมีเทนบนดาวเคราะห์อื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นบนดาวเคราะห์แก๊สอย่างยูเรนัสและเนปจูนก็มีมีเทนเหมือนกันครับ หรือที่ดวงจันทร์ไททันเนี่ยก็มีมีเทนเป็นทะเลสาบเลยครับ ซึ่งเราก็ต้องศึกษาต่อไปว่ามีเทนพวกนี้มาจากไหน อย่างบนดวงจันทร์ไททันเนี่ยก็มีสมมติฐานว่ามันน่าจะเกิดจากภูเขาไฟเย็นยิ่งยวด หรือว่า Cryovolcano ครับ แล้วทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงสนใจสิ่งมีชีวิตแบบ carbon base ก็เพราะว่าคาร์บอนเนี่ยเป็นธาตุที่สามารถสร้างพันธะเคมีได้ซับซ้อนแล้วก็หลากหลายมากๆ แล้วก็มีความเสถียรกว่าเมื่อเทียบกับธาตุที่ทำพันธะเคมีได้เท่ากันอย่างซิลิคอนครับ แล้วที่เราสนใจน้ำที่เป็นของเหลวก็เพราะว่าการทำปฏิกิริยาเคมีเพื่อสร้างพลังงานในการขับเคลื่อนสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ควรจะใช้น้ำเป็นสารละลายทางเคมีครับ แต่บางทีอาจจะไม่ต้องเป็นน้ำก็ได้ อาจจะเป็นของเหลวอย่างมีเทนก็ได้เช่นกันครับ ที่พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิต carbon base และต้องมีน้ำในการดำรงชีวิตเนี่ยไม่ได้เป็นความพิเศษอะไรเลยนะครับ เรามาจากธาตุที่สร้างพันธะเคมีได้ซับซ้อนที่สุด ที่มีเสถียรภาพที่สุด และหาได้ไม่ยากในจักรวาลนี้ครับ เราก็เลยคาดกันว่าสิ่งมีชีวิตแบบ carbon base นี่แหละ ก็น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดครับ แล้วในปี สองพันสิบสี่ ยานสำรวจดาวอังคารที่ชื่อว่า Curiosity Rover ก็ได้เข้าสำรวจในพื้นที่ที่ชื่อว่า Gale Crater มันเป็นแอ่งขนาดใหญ่ และก็มีภูเขาอยู่ตรงกลางนะครับ เราคาดว่าที่นี่เคยเป็นทะเลสาบมาก่อนครับ Curiosity Rover ก็ได้ตรวจพบโมเลกุลของมีเทนในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารครับ แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้นาซาตื่นเต้นมากๆในเวลานั้นครับ เพราะเรารู้ว่าที่ Gale Crater นี้มันไม่มีสภาพทางธรณีวิทยาอะไรเลย ที่จะทำให้เกิดก๊าซมีเทนขึ้นมาได้ครับ แล้วโมเลกุลมีเทนที่ Curiosity พบเนี่ยมันมาจากไหน แต่ปริมาณมีเทนนี้มันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ Curiosity ก็เจอประมาณแค่ ศูนย์จุดห้า พี พี บี วี หรือก็คือ ศูนย์จุดห้า part per billion by volume ศูนย์จุดห้า จากพันล้านส่วนนั่นเองครับ ถ้าเห็นภาพง่ายๆเลยก็คือ มันก็เหมือนกับความเข้มข้นของเกลือหนึ่งเม็ดที่ละลายลงไปในสระว่ายน้ำโอลิมปิกนั่นแหละครับ แล้วจากข้อมูลล่าสุดที่ผมเจอมาครับ ชั้นบรรยากาศของโลกเราที่วัดในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีปริมาณมีเทนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า พี พี บี วี ปริมาณมันแตกต่างกันมากๆเลยครับ แม้มีเทนที่เราพบเจอบนดาวอังคารจะน้อยมากๆ แต่มันก็เป็นการค้นพบที่สำคัญครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร พอนาซาประกาศการเจอมีเทนนี้นะครับ พวกเราก็เอาเครื่องมืออื่นเข้าไปตรวจสอบเพื่อยืนยันเรื่องนี้ครับ อย่างในปี สองพันสิบแปด ESA ก็ได้เอา ExoMars Trace Gas Orbiter หรือดาวเทียมที่ใช้สำหรับตรวจจับแก๊สบนชั้นบรรยากาศของดาวอังคารโดยเฉพาะไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับ แล้วสิ่งที่ดาวเทียม ExoMars พบก็คือไม่พบอะไรเลยครับ ดาวเทียมของ ESA ไม่เจอมีเทนตามที่ NASA บอกครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงพอสมควรว่าใครผิดใครถูกกันแน่ ExoMars ก็เป็นเทคโนโลยีสำหรับตรวจโมเลกุลของก๊าซบนชั้นบรรยากาศดาวอังคารโดยเฉพาะ มันมีความแม่นยำสูงมาก ไม่น่าจะผิดพลาดง่ายๆ ส่วน NASA ก็ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก และยืนยันว่าทาง NASA ก็ไม่มีผิดพลาดเหมือนกันครับ บางสมมติฐานก็คิดว่า หรือดินที่ Curiosity ไปเหยียบเนี่ย มันกักเก็บมีเทนไว้อยู่ พอ Curiosity เลื่อนผ่าน ดินมันก็แตกออก แล้วก็ปล่อยมีเทนออกมาครับ แล้วก็เป็นปริมาณเข้มข้นแค่จุดๆเดียว ให้ Curiosity ตรวจเจอ แต่ ExoMars ตรวจไม่เจอ แบบนี้หรือเปล่า เวลาผ่านไปจนปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มีงานวิจัยออกมา สอง งานวิจัยที่น่าสนใจ ที่อาจจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ครับ ผมขอสรุปงานวิจัย สอง งานวิจัยนี้แบบรวมๆสั้นๆ ตามนี้นะครับ งานวิจัยนี้พบว่าตอนที่ Curiosity Rover ตรวจจับโมเลกุลของมีเทนนั้นเป็นเวลากลางคืนครับ เพราะว่าการตรวจจับมันต้องใช้พลังงานมาก เลยเลือกช่วงเวลากลางคืนตอนที่ระบบอื่นไม่ทำงานแล้วครับ และเราก็พบว่าในตอนกลางวันเนี่ยอากาศบนดาวอังคารจะร้อนมากๆ แล้วอากาศที่ร้อนเนี่ยมันจะขยายตัวทำให้มีความหนาแน่นต่ำ มันก็จะลอยตัวขึ้นไป แล้วพาเอาก๊าซมีเทนลอยขึ้นไปด้วยครับ ซึ่งมีเทนที่ลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันก็จะกระจายตัวไปทั่วแล้วก็เจือจางลงมากๆครับ มันก็เจือจางมากจนที่ ExoMars ตรวจจับไม่ได้ครับ โดย ExoMars เนี่ยมันจะตรวจจับโมเลกุลของมีเทนได้ต่ำที่สุดประมาณ ห้า พี พี บี วี ครับ ถ้าน้อยกว่านี้ ExoMars ก็จะตรวจไม่เจอ และเราก็คาดว่าปริมาณมีเทนที่ลอยขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะเจือจางลงไปจนต่ำกว่านั้นครับ แล้วในตอนกลางคืนเนี่ยอากาศบนดาวอังคารจะเย็นมากๆ มีเทนที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืนจะไม่ลอยไปไหน มันจะกระจุกตัวอยู่ใกล้กับผิวดิน ทำให้ Curiosity ตรวจเจอครับ แล้วพอรู้อย่างนี้นะครับ NASA ก็ให้ Curiosity ตรวจสอบมีเทนตอนกลางวัน และก็พบว่ามันมีปริมาณมีเทนเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า พี พี บี วี หรือก็คือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ตรวจได้ในตอนกลางคืนเท่านั้นเองครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการยืนยันสมมติฐานที่ว่าอากาศร้อนได้พามีเทนลอยออกไป และยังยืนยันได้อีกว่ามีมีเทนจากดินดาวอังคารเกิดขึ้นมาถูกสร้างขึ้นมาตลอดเวลาจริงๆครับ เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเก็บสะสมในตอนกลางคืน ตอนกลางวันมันก็ลอยออกไป แล้วตอนกลางคืนมันก็สร้างขึ้นมาอีก มันสร้างขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ แล้วเรื่องนี้ก็ได้สร้างคำถามขึ้นมาใหม่อีกคำถามหนึ่งนะครับ นั่นก็คือทำไมมีเทนในชั้นบรรยากาศมันเจือจางจน ExoMars ไม่สามารถตรวจจับได้ นักวิทยาศาสตร์ได้ประเมินอัตราการสร้างมีเทนบนผิวดาวอังคาร และคำนวณได้ว่าถ้าดินดาวอังคารปล่อยมีเทนออกมาแบบนี้เรื่อยๆแบบต่อเนื่องเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด ปีที่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารจะมีปริมาณมีเทนมากพอที่ ExoMars ก็จะตรวจเจอได้ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคำนวณได้อีกว่ามีเทนในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารเนี่ยมันจะมีความเสถียรมากพอที่จะคงอยู่ได้ราวๆ สามร้อย ปีก่อนที่รังสีจากอวกาศจะทำลายโมเลกุลของมันครับ ดังนั้นมันก็ควรที่จะมีเวลานานมากพอที่จะสะสมตัวในชั้นบรรยากาศจน ExoMars ไปตรวจพบได้ แต่ทำไมเหตุการณ์นี้มันไม่เกิดขึ้น หรือดาวอังคารที่มีอายุกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปีเนี่ยเพิ่งสร้างก๊าซมีเทนขึ้นมาไม่ถึง ยี่สิบแปด ปี ซึ่งก็เป็นจังหวะพอดีกับยุคที่เรามีเทคโนโลยีไปตรวจจับพอดีเป๊ะเลย ซึ่งเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ หรือมันอาจจะมีปรากฏการณ์บางอย่างที่เรายังไม่รู้ที่ทำลายโมเลกุลของมีเทนในชั้นบรรยากาศอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นมีเทนไปทำปฏิกิริยากับก๊าซบางอย่างอย่างก๊าซออกซิเจนในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารแล้วก็กลายเป็นโมเลกุลอย่างอื่นทำให้มีเทนหายไป ซึ่งเรื่องพวกนี้นักวิทยาศาสตร์ก็กำลังศึกษาหาคำตอบอยู่ครับ แล้วเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับมีเทนบนดาวอังคารเนี่ยก็ยังมีอีกครับ Curiosity Rover พบว่าปริมาณมีเทนบนดาวอังคารเนี่ยจะแตกต่างกันไปในแต่ละฤดูกาลด้วยครับ มีเทนจะมีปริมาณสูงในฤดูร้อนและลดต่ำลงในฤดูหนาวครับ เรื่องนี้เรายังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร และทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น แต่ก็มีคำอธิบายที่พอเป็นไปได้ว่า บางทีใต้ดินดาวอังคารอาจจะมีน้ำอยู่มาก แล้วในฤดูหนาว น้ำเหล่านี้ก็กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วมีเทนที่ถูกสร้างขึ้นที่ใต้ดินก็จะถูกน้ำแข็งเหล่านี้กักเก็บเอาไว้ครับ แล้วพอเข้าสู่ฤดูร้อน อุณหภูมิสูงขึ้น น้ำแข็งใต้ดินบางส่วนได้ละลายลงก็ได้ปล่อยมีเทนออกมาครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราพบเจอปริมาณมีเทนที่ไม่เท่ากันในแต่ละฤดูกาลของดาวอังคารครับ แต่ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการตอบคำถามเรื่องพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของมีเทนครับ อย่างเรื่องฤดูกาลของมีเทนและทำไม ExoMars ถึงตรวจไม่เจอ ทำไมมีเทนไม่สะสมตัวในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารครับ แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามีเทนจากใต้ดินดาวอังคารเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ มันก็มีแนวคิดหนึ่งที่เสนอว่าที่ใต้ดินที่ Gale Crater เนี่ยมันอาจจะมีจุลินทรีย์ขนาดเล็กที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์สูญเสียสนามแม่เหล็กของดาวอังคาร ตอนที่น้ำแห้งลง พวกมันก็ปรับตัวลงไปอยู่ที่ใต้ดินครับ หลบหนีจากรังสีอันตรายจากอวกาศ และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น สืบพันธุ์อยู่ข้างล่างนั่นมานานนับพันล้านปีครับ แล้วกิจกรรมการดำรงชีวิตของมันก็ยังคงปล่อยมีเทนออกมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันนั่นเองครับ ที่โลกของเราก็มีจุลินทรีย์ที่มีความสามารถแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ลึกลงไปใต้ดินหลายกิโลเมตร เราก็เจอจุลินทรีย์ที่สามารถอาศัยอยู่ใต้ดินลึกที่ไม่มีแสงไม่มีออกซิเจนได้ และมันก็ปล่อยก๊าซมีเทนออกมาครับ เราก็เลยคาดว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่ใต้ผิวดาวอังคารจะมีจุลินทรีย์แบบนี้อาศัยอยู่ครับ และมันก็เป็นแหล่งกำเนิดมีเทนปริศนาที่ Curiosity ไปพบเจอนั่นเองครับ บางทีดาวอังคารในวันนี้อาจจะไม่ใช่ดาวรกร้างอย่างที่เราคิดนะครับ มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ก็ได้ เพียงแต่ว่าไม่ได้ปรับตัววิวัฒนาการลงไปให้อาศัยอยู่ใต้ดินครับ เราก็เลยหาไม่เจอ หรือบางสมมติฐานก็อาจจะสุดโต่งนิดนึงครับ ที่มองว่ามันอาจจะเคยมีซากพืชซากสัตว์ของดาวอังคารโบราณทับถมอยู่ข้างล่างนั้นครับ แล้วการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุก็ได้สร้างก๊าซมีเทนนี้ขึ้นมาครับ ถ้าดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตแบบคาร์บอนเบสเกิดขึ้นมามากมายก็จริง ไม่แน่ว่าใต้ดินนั้นก็อาจจะมีเชื้อเพลิงฟอสซิลเพื่อรอให้เราไปทำบ่อขุดน้ำมันบนดาวอังคารได้เลยนะครับ ไม่ต้องขนเชื้อเพลิงไปจากโลกให้มากนักให้หนักเปล่าๆครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่แนวคิดความเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรายังไม่รู้เลยว่าที่มาของมีเทนจริงๆมันมาจากไหน เรายังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะยืนยันเรื่องนี้ได้เลยครับ บางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่หินบางชนิดที่ทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำใต้ดินดาวอังคาร แล้วก็ทำให้เกิดก๊าซมีเทนขึ้นมาก็ได้ครับ หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบอื่น ที่พวกเรายังไม่รู้จักที่สามารถสร้างก๊าซมีเทนขึ้นมา โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตเลยก็ได้ครับ ปริศนามีเทนบนดาวอังคารนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษากันต่อไปครับ แต่มันก็น่าสนใจตรงที่ว่า มันก็เปิดประตูแง้มๆนิดนึงว่ามันจะมีความเป็นไปได้ที่ดาวอังคารจะเคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ หรือแม้แต่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้เลยครับ แล้วก่อนจะจบคลิปนี้ผมก็มีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่ชอบเรื่องอวกาศแล้วก็ชอบการดูหนังครับ กิจกรรมดูหนัง Fly Me to the Moon นะครับ ฟรีสำหรับคนที่ดูช่อง Curiosity คนช่างสงสัย ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นครับ เตรียมพบกับพี่หลามจิ๊กโก๋อวกาศ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์สายวิทย์มากมายในงานดูหนังนี้นะครับ ดูหนังเสร็จเราก็จะมีทอล์กโชว์เล็กๆ เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์อวกาศให้กับผู้ชมต่อในโรงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เราจะไปดูหนังกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเวลา หนึ่งทุ่มตรงที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินครับ เริ่มลงทะเบียนเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ กติกาง่ายๆครับ เพียงแค่กรอกรายละเอียดชื่อสกุลเบอร์โทรและอีเมล ที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้ครับ ผู้ที่กรอกแบบฟอร์ม ยี่สิบ คนแรกจะได้รับอีเมลตอบกลับไปครับ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง แบบฟอร์มเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากไป สอง คนกับแฟนก็ต้องกรอก สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ต้องกรอกให้ทัน ยี่สิบ คนแรกด้วยครับ และครั้งนี้ขอให้คนที่กรอกคือคนที่สามารถมาได้จริงๆนะครับ กิจกรรมคราวที่แล้วเนี่ยมาแค่ครึ่งเดียวของคนที่ได้รับสิทธิ์ครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เสียโอกาสคนอื่นด้วย และที่สำคัญก็คือมีหลายคนจะเสียเงินฟรีๆด้วยครับ เพราะว่าเราต้องไปหาเงินหาสปอนเซอร์มาจ่ายค่าโรงหนังเหมือนกันครับ เราเหมาโรงให้ดูกันครับ ครั้งนี้ทางทีมผู้จัดเลยก็ต้องขอตั้งกติกาหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ได้รับสิทธิ์ดูหนังฟรี แต่ไม่ได้มานะครับ จะขออนุญาตแบนในกิจกรรมครั้งถัดไปนะครับ นอกจากจะอีเมลมาหรือว่า inbox มา มาบอกล่วงหน้าว่ามีเหตุจำเป็นจริงๆครับ แล้วก็จะยกเว้นให้เป็นกรณีกรณีไปแล้วกันนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้คนที่กรอกเนี่ยต้องมั่นใจว่าตัวเองมาได้จริงๆก่อนนะครับ แล้วในกิจกรรมครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Major Cineplex เอ เอ็ม ดี MySony ชม พี อาร์ และก็ Thermaltake นะครับ ที่สนับสนุนตัวหนังให้เราทุกคนในครั้งนี้ด้วยครับ แล้วเจอกันครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ที่เมเจอร์รัชโยธินครับ แล้วเหมือนเดิมครับก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ